ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์ประทานพรพิเศษแก่นักบุญโยอากิมและอันนา ให้เป็นผู้ให้กำเนิดพระมารดาของพระบุตร ผู้ทรงรับสภาพมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ขอท่านทั้งสองช่วยวอนขอพระองค์ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับความรอดที่ทรงสัญญาไว้ กับประชากรของพระองค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน เชิญนั่ง
บทอ่านจากหนังสือบุตรสิรา เราจงสรรเสริญบุคคลเรียวนามเถิด คือบรรพบุรุษของเรา ตามลำดับมา บรรพบุรุษของเราเป็นผู้มีคุณธรรม คุณงาม